แกหุบปากมาเลยนะ
ถ้าเขาเดือดร้อนอ่ะชงก็ต้องช่วยก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอลูก อ้าวโม มาแล้วเหรอลูก ค่ะแม่
ว่าแต่ พี่ชงกับพี่สะใภ้ไม่อยู่เหรอคะ
อ๋อ พี่พลอยอะเขาเก็บของอยู่ในห้อง แล้วลูกกินอะไรมาหรือยัง ให้แม่ทำกับข้าวให้กินไหม
หนูกินข้าวมาแล้วค่ะแม่ แม่คะ หนูขอเงินสัก5,000ได้ไหมคะ
เงินตั้ง5,000น่ะ ลูกจะไปทำอะไร
แม่จะถามหนูทำไมคะหนูก็ต้องใช้ต้องกินน่ะ
ก็ได้ลูก เดี๋ยวแม่พี่พลอยไปกดให้นะ พลอยออกมาหาแม่หน่อยลูก
ว่าไงคะแม่
พอดีว่าน้องโมเข้ามาเที่ยวหาน่ะ
อะโม กินข้าวหรือยัง
น้องโมเขากินข้าวแล้วแหละ พลอยออกไปกดเงินให้แม่5,000หน่อยได้ไหม พอดีว่าแม่จะให้น้องโมเขาน่ะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
จ้ะ รอแป๊บนึงนะลูก
แม่คะ ทำไมบัตรแม่ให้คนนอกไปกดให้ล่ะคะ
พี่พลอยเขาไม่ใช่คนนอกนะลูก พี่พลอยอะเขาซื่อสัตย์นะ เงินแม่อะเขาไม่เอาหรอก
แม่คะว่าแต่ในบัตรแม่อะมีเงินเท่าไหร่ล่ะคะ แม่คะ หนูอ่ะเป็นลูกสาวคนเดียวของแม่แม่ให้หนูดูแลบัตรให้นะ
คือ ได้สิลูก ก็ลูกก็เป็นลูกรักของแม่ไง
หนูรักแม่ที่สุดเลยว่าแต่ รหัสของแม่อะไรเหรอคะ
รหัสบัตรอะ1 ถึง 6ลูก เนี่ยแม่ว่าช่องเนี้ยก็สนุกนะ กันเอง TVB Channel เนี่ย ลูกเคยดูไหม
แม่ก็ดูด้วยเหรอคะ เวลาหนูอยู่หอหนูก็ชอบดูมากเลยหนูรู้สึกว่ามันสะท้อนสังคมดี
ใช่จ้ะ นักแสดงเขาเล่นดีทุกคนเลยนะเนี่ย อ้าวชง
โมแกก็อยู่นี่ด้วยเหรอ แหมวันนี้ไปทำอะไรมาดูมีความสุขดี
หนูไม่บอกพี่หรอกว่าแต่พี่สองคนกลับมาพร้อมกันได้ยังไงเนี่ย
อ๋อพอดีว่าเจอกันที่หน้าปากซอยน่ะ
มาลูกมานั่งกันก่อน
พี่พลอยเงินหนูล่ะ
อ๋อ 5,000นะจ๊ะ
บัตรก็เอามาให้หนู
แต่บัตรเนี้ยของแม่ไม่ใช่เหรอ
หนูบอกว่ามาให้หนูก็คือของหนูสิ
นี่โมแกทำอะไรของแกเนี่ยเงินก็ให้ไปแล้วยังจะเอาบัตรแม่ไปอีก
ก็เงินของแม่อะแม่ให้หนูเป็นคนดูแลแล้ว ใช่ไหมคะแม่
แม่ไม่ตกลงกับโมแล้วเหรอ
บัตรเนี้ยอยู่ที่ใครก็เหมือนกันนั่นแหละลูก เราอะเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
แม่คะ จะเหมือนกันได้ยังไงล่ะคะแม่ แม่จำไม่ได้เหรอคะว่าเงินเนี้ยเราได้มาได้ยังไง หนูกับพี่ชงอะต้องประหยัดขนาดไหน เพื่อที่จะซื้อประกันเงินออมให้แม่ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านอะเราก็เป็นคนจ่าย ตอนนี้แม่มีเงินแล้วก็จริงนะคะ แต่ว่าแม่จะให้เงินโมเฉยๆไม่ได้นะ
ดูแลแม่แค่เนี้ยก็ทวงบุญคุณซะละ แม่อายุก็ปูนนี้แล้ว จะกินได้สักเท่าไหร่กันเชียว
แกหุบปากมาเลยนะ ไม่ว่าจะเงินเท่าไหร่ก็เราเป็นคนให้ ตอนที่แม่ไม่สบายก็มีแต่พี่สะใภ้นี่แหละที่ไปเฝ้าแม่แล้วแกล่ะไปไหน ที่อย่างนี้ยังจะมาขอเงินแม่อีก
แม่คะ พี่ชงว่าหนูอีกแล้วว่า
ชง โมเขาก็เป็นน้องแท้ๆของลูกนะ ถ้าเขาเดือดร้อนอ่ะ ชงก็ต้องช่วยก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอลูก
แม่จะเข้าข้างโมอ่ะผมไม่เคยว่าแต่แม่เคยนึกถึงจิตใจผมบ้างไหม ผมเองก็เป็นลูกแม่นะครับแม่ แม่นึกถึงผมกับพลอยตอนทำงานในเมืองแรกๆสิต้นอดมื้อกินมื้อเพื่อที่ให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น จะได้ไม่ต้องอดอยากเหมือนที่ผ่านมา แม่ดูโมกับพลอยสิอายุต่างกันแค่ปีเดียวแต่กับโมมีของแบรนด์เนมมากมาย พลอยกระเป๋าใบเดียวยังไม่กล้าซื้อเลย แม่จะดีกับน้องโมอ่ะผมเข้าใจแต่แม่จะเอาเงินทั้งหมดที่เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงให้โมหมด แม่ว่ามันยุติธรรมแล้วเหรอ
เออ
เงินแม่แม่จะให้ใครมันก็เป็นเรื่องของแม่แม่รักลูกคนไหนอ่ะแม่ก็ให้คนนั้นแหละพี่พูดแบบเนี้ยเพื่ออะไร
พี่รู้ว่าเด็กทารกอ่ะที่ร้องเป็นอ่ะย่อมมีนมกินแต่เธอไม่ดูอายุเธอบ้างเลยเหรอ เธออายุ23แล้วนะ เธอจะขอกินขอใช้แบบนี้ไปตลอดทั้งชาติเลยเหรอ พี่ขอเตือนไว้นะ ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่ใช่ว่าหวังพึ่งแต่คนอื่น แม่ ผมรู้นะ ลูกที่กตัญญูต่อแม่มักจะถูกมองข้ามแต่แม่ลองคิดดูสิที่โมเป็นแบบนี้เพราะใคร ก็เพราะแม่ไม่ใช่เหรอที่ให้ท้ายน้องโมมาโดยตลอด ถ้าแม่ยังลำเอียงแบบนี้ สุดท้ายแล้วคนที่จะลำบากที่สุดไม่ใช่พวกเราหรอกนะครับแม่แต่กลับจะเป็นโม
แม่คะ ที่พี่ชงพูดมันก็ถูก งั้น บัตรของแม่กับเงินของแม่ แม่เอาคืนไปนะคะ หนูไม่เอาแล้ว ต่อไปนี้หนูจะพยายามพึ่งตนเอง หนูสัญญาว่าหนูจะไม่เป็นภาระให้แม่อีก พี่ชงพี่พลอยคะ หนูขอโทษนะคะที่ทำให้พวกพี่ลำบากใจ ต่อไปนี้ หนูจะช่วยพี่สองคนดูแลแม่แล้วก็ส่งเงินมาให้แม่ใช้เยอะๆนะคะ